อู้ไอตะอยู่แต่นี่เลยมอนี่
ได้มัน
นู่นมันไอเปรไอนี่ ใช่ไหมโอ้ไม่ใช่
เฮ้ย
นี่ครับวันนี้เราก็
YouTube
มาอยู่อูเสี่ยอั๋นนะ สันใต้รำแต่งครับ แกล้งลูกน้องเสี่ยอั๋น เฮ้ยอันนั้นใครวะ นี่รถใครนี่ ชนจักรยานดูไหมไฟฟ้าด้วย
ตรงนี้ว่าบ้านตรงนี้นะ
บ้านใหม่
รำสรำเทร
บ้านใหม่ไม่ได้มาขึ้นเลย โอ้เปิดเพลงสวัสดีจ้า ไอ้ป๋องมาอยู่อะไรนี่ป๋อง ฮะ โอ้ ทำไมรถเยอะแท้อูนี่นี่ สวัสดีครับ โอ้ ทำไมใหญ่แท้นี่ อัน ทำไมใหญ่แท้ อู้กี่กี่เม็ดนี่ ร้อยหก สวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ้ย โอ้ ป๋องเดี๋ยวโดนเอง โอ้
ก็ออกไปได้นิดเดียวเอง
สวยดีว่ะแปดน็อตเนี่ย
ลงทำอะไรก็ปกตินี่แหละ
เอามาไปเลยบอก
สวยแต่ปะ
ได้อาทิตย์หนึ่ง
อ่ะ
แล้วแกมาให้มัน
แห้งแล้ว นี่เห็นไหมนี่แห้งแล้วนี่นี่นี่เนี่ย ต้องขัดด้วยนะเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยไม่ยอมขัดเลย โอ้ดูช่าง ช่างเชื่อม ซี โอ ทู ไหมโอ้เกล็ด โอ้ไอ้นี่ใช้แสลง
มันเป็นลูกเหมือนกันเลย
เออ เออไอเดียเนี่ยคิดได้ไงเนี่ยใช้แสลงเนี่ย โอ้ ฮะไอเดียเขาใช้แสลงไหมเท่ดีอ่ะ
มันยาวไป
ตัดออกหน่อยเออ
ไม่ลูกค้าก็สั่ง
แต่ว่ามันก็ดีมันโยกง่ายมันยาว
มันไม่ต้องใช้แป๊บมางัดไง
อืม
ดูดิโอ้โห
ตอนผมใช้เป็น ลูกเหมือน
เกล็ดไหม
คันดำหัวเออเหมือน เหมือนคันดำจะใส่เกียร์
เกล็ดสุดยอดเลย โอ้ ช่างเก็บสีทำสี สุดยอดเลย
เติมเลยด้วยนะ
เออดูตู้เชื่อมเขาไหม เอ็งเดินหลบทำไมอ่ะเมล โอ้ ดูตู้เชื่อมเขาอะ ในลวดเอาไปฮะอยู่ไหนเบลเอาลวดให้พี่หน่อย เน่ซีมเตือนสงุดเอา ตะเบียดถอย โอ้โห
เอีย
เออมาเตือนเบอร์เพลงนะ ต้องสั่งกันชนแบบนี้ใส่เนาะ ปองย่นอยู่นี่เลยบอก ย่นอยู่นี่เลยบอก ใช้อะไรตีหมุด ใช้อะไรตีหมุด ฮะ คอน อ๋อ ใช้คอนตีหมุดเออเตรา สวยมากเลยนะอู้ คันนี้ไหม ชอบไอ้กระทะล้อมันอะ โรบอคอป เสียอันเชื่อมเอง นายลวดเชื่อม
เอากี่กล่อง
ลวดมิกลวดมิกไม่ใช่ลวดแบบนี้
นั่นแหละเอากี่กล่อง
กล่องหนึ่ง
สองพัน
เออ โอ้มังฝุ่นเลยใส่ได้สวยมากเลย สวยสวยแสดงว่าคันนี้มาใส่บังฝุ่นใหม่นะเนี่ย จะทำโดยเอ่อลอเลิฟนะครับ ลอเลิฟสายหลอนทีมเออเมียนสายหลอนทีมเด็ด มันหนักบางฟุ้นมันวิ่งไม่ออก ปะคำเลย โดนไอ้เข้กัด ไอ้นี่กี่กิโล ห้ากิโลไหมนี่ ไม่ใช่
เอ๊ะ เอ๊ะ
อันนี้มันสิบห้าตัวนี้
นู่น เอาห้ากิโล
เออ
ห้ากิโลเคยมี
ฮะ
มีแต่อันใหญ่
กำ
จะได้ใช้ไม่ได้
ไม่มี อันเล็กไม่มีบ่
นี่
ฮะ
นี่
โอ้ สวยเลย ซื้ออยู่ไหนทันในที่นี้
นี่เอาไปเชื่อมรถไหนรถโรงเรียนนะ
อืม
อ๋อก็ไปซื้อไปแล้วเก็บไว้ให้คนใช้ได้เหรอ
ไม่ได้แล้ว เอาไปเก็บไว้คืนไอ้นี่มันสิบห้าโล
ฮะ
นึกว่าแต่อันเล็ก
อย่างนี้ก็ไม่ได้กินเลย
ไม่มีอันเล็กบ่
ดิ เขาใช้เล็กที่ไหน
เอาไม่ได้ใช้อันเล็กบ่ ใครบอกไอ้นกบอกว่าเองใช้อันเล็ก
ใช่นี่
นี่นะตู้นี้นะ
ไม่รู้ตู้
อันนี้ตู้อะไรนี่
อันเล็กแต่ก่อนนะมันหมดแล้วผมไม่ค่อยได้ใช้เลยผมใช้อันใหญ่ไว้
โน นี่พัดมาตัวนี้ นี่ความ พัดมาแมวเวียนู บานเลยเอาไปเก็บคืนอะเมล มันไม่ได้มันต้องใช้อันเล็กห้ากิโล เอาไม่มีบ่
อย่างนี้ไม่ใช่
กำเลย
มันใส่แล้วไม่ได้ไง
มันต้องใส่ห้ากิโล ตู้มันเล็ก มันไม่ใช่ตู้ใหญ่ ไม่มีใช่ไหม
อันนั้นระบบระบบ
ไหนบอกว่ามี
แต่ก่อนมันมีมันเหลือเดียว
อันนี้ก็ตู้ใหญ่ นี่ก็สิบห้า ไม่มีบ่ ห้าโลอ่ะ
ดูดิไอ้ที่ใส่ที่
ห้ากิโลนะไม่ใช่ สิบห้า ห้ากิโลนะอันเล็ก เอาตัดอันนี้ต้องสตาร์ทเครื่องเหรอ
ไม่จะคนนี้ออกด้วย
โอ้
จัดให้รู้จัก
โอ้ อยากได้สติกเกอร์เนี่ย
ตัดออกก่อนเอาคนตัดให้ดูอ่ะ
ฮะ
คนตัดให้เลยตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลย
รถราเนี่ย
เอารถ ที่เปลี่ยนเครื่องไงนี่แหละที่เปลี่ยนเครื่องใส่กล่องไปอีเลย
อ๋อคันที่เปลี่ยนอยู่ อยู่นั่นน่ะ
พูดตรงไปอีเหรอฟังเต่า
ใครวะนี่ มาหาใครครับ เฮ้ยทำไมสวยกว่าเดิมล่ะ ให้ไปกินอะไรมา
ไม่ได้กินอะไร
โอ้ แทนที่จะให้พี่เข็นมอไซค์ออกก่อนวู้ ถอยมาไหม คุณหมอคุณหมอ รถรถใครนี่ ฮะ รถใคร ฮะ รถยาย ตะดมไปรีวิวฝั่งโน้นนะครับ โอ้งานแต่ละ ชิ้นส่วนนี่มีแต่ จัดจานเลยดู ดูงานครับอูเสี่ยอั๋น เกล็ดปลาไหล เกล็ดปลาไหล มาเอาลวดเชื่อม ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า ให้เอาห้าโลมามันเอาสิบห้าโลมา ให้เอาห้าโลมามันเอาสิบห้า ฟังผิด
ไม่เคยชานเล็กมีจานใหญ่
ใช้ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวนะ
ที่ไหน
เออ
หิวกินก๋วยเตี๋ยวอีก
เสียเลิฟบอกว่ายังอยู่ห้าโล เออไม่งั้นเดี๋ยวพี่เอาอันนี้ไปแบ่งสามม้วนก็ได้
อืม ก็กระบาล หมดกระบาล
ไปแล้วโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ